สวัสดีครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆ ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะวิธีแก้กรรมวิบากกรรมแห่งความรักนะครับ ซึ่งลองดูนะครับว่าใครเจออะไรกันบ้างนะครับ พูดถึงความรักเนี่ยมันก็จะมีแบบหลายแบบนะครับ ทั้งคนโสด ทั้งคนมีคู่อ่ะมันดูแบบดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่จริงๆแล้วคือคนโสดก็จะเจอแบบความเอ่อความปัญหาความรักเยอะแยะ เช่น คนโสดคือรักเขาข้างเดียว หรือเอ่ออาจจะเหมือนแบบโสดเพราะโดนเป็นมือที่สาม เอ่อส่วนคนมีคู่ก็จะมีเรื่องของทะเลาะเบาะแว้งปัญหา หรือว่าเอ่อเขาเรียกอะไรนะการนอกใจอะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่งคราวนี้เราจะมาคุยเรื่องของการแก้วิบากกรรมความรักนะครับ เริ่มต้นด้วยหนึ่งเลยนะครับ เอ่อวิบากกรรมที่เกิดจากรักเขาข้างเดียวนะครับ ถ้าเกิดใครเจอเหตุการณ์นี้อยู่รักเขาข้างเดียวนะครับ เราจะมีวิธีการอ่ะทำยังไงเพื่อลดกรรมเหล่านี้นะครับ วิธีการไม่ยากนะครับผมเพียงแค่ว่าคุณเนี่ยไปทำบุญตั้งจิตอธิษฐานขออโหสิกรรมจากเขา มันทำบุญอธิษฐานจิตและแผ่ส่วนบุญกุศลให้เขา แค่นั้นเองครับผมส่วนต่อมาสมมติถ้าเกิดว่าใครล่ะที่เออไม่มีคนมารัก ไม่มีคนสนใจ ไม่มีเสน่ห์เนี่ย วิธีการแก้กรรมหรือ หรือวิธีการแบบแก้ลดกรรมนะครับ วิธีการง่ายๆ คือ ไปทำบุญถวายทานนะครับ เช่นใส่บาตรถวายสิ่งของต่อพระสงฆ์เท่าที่จำได้เท่าที่ทำได้ แล้วก็เน้นอธิษฐานแผ่จิตเมตตาแผ่ความหวังดีให้คนอื่น และก็พยายามทำดีเอื้อเฟื้อประโยชน์แต่ผู้อื่น เช่น คิดดีพูดดีทำดีนะครับ แค่นี้เราก็จะแก้เรื่องของคนที่แบบไม่มีเสน่ห์ในความรักแล้วนะครับ ต่อมากรณีนี้หนักหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าสูญเสียความรัก เพราะเขาอาจจะมันเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตหรืออะไรก็ช่างนะครับ วิธีการทำบุญเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ ไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ เช่นว่าปลาไก่หมูวัวปลาหรือกระบืออะไรก็ได้นะครับ ที่เหมือนแบบ อยู่ในตลาดกำลังจะโดนแบบเอาไปกินเอาไปเชือดนะครับแล้วก็เหมือนแบบ ซื้อสัตว์เหล่านี้ที่ในตลาดเอาไปปล่อยนะครับ ต่อมาก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการงดกินเนื้อสัตว์นะครับ เช่นเหมือนแบบเอ่อถ้าเป็นไปได้ก็จะแบบเลี่ยงสัตว์เท่าที่เป็นไปได้นะครับ แต่ก็ต้องดูเรื่องของสุขภาพด้วยนะ เช่นว่าอาจจะลดบันแบบสัตว์ใหญ่ก่อนก็ได้ครับ เช่น เนื้อวัว เนื้อหมูอะไรเป็นต้นนะครับ ถ้าลดได้อาจจะแบบค่อยๆลงไปเรื่อยๆ เป็นเอ่อเป็นอะไรนะไก่ เป็นกุ้งหอยอะไรนี่เป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับ กรณีถ้าเกิดอาภัพไร้คู่ครองก็คือเหมือนแบบโอ้โห ไม่เคยมีปะอาจจะไม่เคยเจอคู่ครองเลยนะครับ ก็วิธีการแก้คือให้ถือศีลแปดให้มีความบริสุทธิ์ เอ่อหรืออาจจะแบบบวชพระบวชชีพระบวชชีก็ได้นะครับ หรือว่าอันนี้จุดดีหนึ่งที่อาจจะเป็นใครๆพูดถึงบ่อยนะฮะ ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพงานแต่งงานนะครับ ก็คือเหมือนเป็นการเหมือนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรถวายทานให้เขาแบบรักกันสมหวังความรักนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งคือ ถวายเทียนคือไปทำบุญถวายเทียนเทียนคู่เชิงเทียนคู่หมอนคู่แจกันคู่ผ้าไตรคู่เครื่องไทยทานคู่เป็นต้นนะครับ แต่ต่อมาอันนี้อาจจะเหมือนแบบโหในในแบบในออกข่าวบ่อยนะครับได้คู่ครองแต่แบบค่อนข้างจะเลวร้ายนะครับเช่นเหมือนแบบเออเขาอาจจะทุบตีเราอาจจะทำร้ายจิตใจเราสม่ำเสมอนะครับ วิธีแก้กรรมเนี่ยอันนี้อาจจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นกรรมค่อนข้างหนักพอสมควรเพราะมันมีความทรมานนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการไปบวชชีบวชพระบวชชีพราหมณ์ก็ได้นะครับโดยที่พยายามตั้งมั่นจิตอธิษฐานเหมือนว่าให้แบบว่า ให้แบบเขาให้อภัยเขาแล้วก็ให้เจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขให้ให้เขากลับตัวกลับใจแล้วก็หมั่นทำบุญบ่อยๆอะไรนี้นะครับต่อมา ถ้าต้องอยู่อย่างคนเดียวก็คือโสดสนิทจริงๆอะไร้คู่ไร้คนเหลียวแลเลยนะอาจจะเป็นการแบบทำบุญปล่อยสัตว์ต่างๆนะครับเช่นเหมือนแบบปล่อยนกปล่อยปลาอะไรเนี้ยแล้วก็บริจาค เงินเพื่อสัตว์สิ่งของอะไรนี้เหตุผลคือต้องแบบเน้นการปล่อยนกปล่อยปลาหรือแบบแบบบริจาคเงินเพราะว่าเออในกรรมเก่าเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของคุณเคยแบบจับใครมากักขังหรือเปล่ามันเลยเป็นกรรมทำให้คุณไม่มีใครอยู่ถึงทุกวันนี้เพราะโดนเพราะว่าเออคู่รักคุณหรือว่าเนื้อคู่คุณโดนกักขังนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของ อาจจะหน้าตาไม่ดีไม่มีใครมารักโหค่อนข้างจะแบบแทงใจใครหลายคนยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็คืออาจจะเป็นวิธีเรื่องของเหมือนแบบทำบุญไว้นะครับซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าต่อให้คุณทำศัลยกรรมก็ตามแต่มันก็จะเหมือนแบบมีกรรมติดตัว ก็อาจจะเรื่องของการทำบุญเอ่อคาราไอถวายผ้าไตรหรือว่าถวายเรื่องของเหมือนแบบ เออเออไม่อาจจะไม่ถวายนะหมายถึงว่าปล่อยนกปล่อยปลาก็ได้นะครับ ต่อมาอันนี้คือเรื่องของมือที่สามโหถ้าใครเป็นมือที่สามนี่โหในละครไทยค่อนข้างจะเยอะนะครับวิธีการแก้เรื่องของเอ่อมือที่สามเนี่ยอาจจะมีทั้ง ช่วยเหลือเจ้าภาพงานแต่งงานก็คือเป็นแบบเขาร่วมเป็นเจ้าภาพงานแต่งนะครับเอ่อหรือจะถวายเทียนคู่เหมือนที่ก่อนหน้านี้ครับคือแบบเทียนคู่เชิงเทียนคู่หมอนคู่เป็นต้นนะครับแล้วก็พยายามเหมือนแบบทำบุญควรอุทิศผลบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่ เคยก่อกรรมแล้วก็ขอให้อโหสิกรรมกันให้หน่อย แล้วก็ขอให้เขาไปดีมีความสุขตัดขาดจากกันไปเลย ต่อมานะครับแต่ถ้าเกิดใคร เป็นทุกข์เพราะความรักเช่นว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้จะนอกใจไหมเอ๊ะผู้หญิงนี้จะมีมือที่สามไหมนะครับ วิธีการแก้นะครับคือก็คือหมั่นทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานหรือทานทุกชนิดนะครับหรือจะเป็นแบบปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยชีวิตสัตว์ก็ได้นะครับแล้วก็ให้เน้นนั่งสมาธิสวดมนต์เป็นหลักนะครับสวดคาถาชินบัญชรและแผ่เมตตานะครับซึ่งถือเป็นการทางช่วยทางหนึ่งนะครับ ต่อมาครับผมหรือจะเป็นเพราะว่า โดนหลอกเพราะความรักนะครับโหโดนหลอกเพราะความรักนี้สมัยนี้ค่อนข้างมีเยอะนะครับ หรือซึ่งมันก็จะซิงค์คล้ายๆกับข้อเก้าด้วยซ้ำแต่ว่านี้อาจจะโดนหลอกในหลายๆเรื่องนะโดนหลอกเรื่องแบบผู้ชายบอกว่าเฮ้ยฉันรักเธอคนเดียวแต่จริงๆเธอจะมีคนอื่นก็ได้อะไรนี้นะครับก็คือให้เน้นการทำบุญถือศีลห้าศีลแปดและทำทาน เน้นทำบุญด้านหนังสือธรรมะหรือพิมพ์บทสวดแจกก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็อาจจะถวายเทียนถวายหลอดไฟด้วยนะเพื่อเป็นการเหมือนแบบให้ส่องสว่างเรื่องของแบบไม่โดนหลอกอีกแล้วนี่นะครับหรือจะเป็นเรื่องของแบบเออเขาเรียกนะไอ้ ร่วมกันแบบทำบุญสร้างวัดก็อย่างได้นะครับ ต่อมา ถ้าเกิดว่ามีคนรักจริงแต่เหมือนแบบกลายเป็นคนรับใช้ของเขาเช่นว่าแทนที่จะในยุคสมัยนี้ควรจะช่วยกันทำงานแต่กลับว่ากลายเป็นคนใช้ให้เขาซะงั้นวิธีการแก้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการแบบตอบแทนคุณพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายนะครับร่วมกันสร้างพระพุทธรูปไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆร่วมกับพ่อแม่หรือว่าตั้งอธิษฐานจิตให้เขาเลิกทำร้ายเราทางใจหรือเลิกให้เราเนี่ยเป็นเลิกคนรับใช้เสียทีอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเออเป็นในกรรมเนี่ยคือมองว่าเหมือนแบบอาจจะ เคยเหมือนแบบเป็นคู่ครองกันก็จริงแต่ว่าติดหนี้บุญคุณกันหลายอย่างนะครับเลยดังนั้นคือการเหมือนแบบดูแลพ่อแม่หรือการแบบชวนพ่อแม่ทำบุญเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ต่อมานะครับผมโดนคนรักเอาเปรียบ ซึ่งโดนคนรักเอาเปรียบนี้ก็อาจจะแล้วแต่มุมมองคนว่าเจอยังไงบ้างนะอาจจะเป็นเรื่องของเงินเอ่อหรือเรื่องครอบครัวเรื่องที่อยู่อาศัยอะไรก็ช่างนะครับ วิธีการแก้สิ่งนี้ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการการทำบุญให้ทาน ให้อธิษฐานจิตขออโหสิกรรมและเจ้ากรรมนายเวรหรือคนรักของเราเสียอย่าให้มีเวรต่อกรรมและกันไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันไม่จองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันนะครับ ต่อมาอันนี้จะเป็นการหลายคนโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่เจอผู้ชายนี้อย่างเป็นเสือเลยนะครับก็คือเป็นทุกข์เพราะคนรักเจ้าชู้ วิธีการแก้ลดกรรมในเรื่องของความรักเจ้าชู้ก็คือ การไปบวชพระนะครับหรือบวชชีบวชชีพราหมณ์นะครับโดยที่พยายามทำจิตใจให้ผ่องใสอธิษฐานในในสิ่งที่เราโดนมาแล้วก็ขอให้แบบหมดเวรหมดกรรมตรงนี้เสียนะอ่าแล้วก็ขอให้ชีวิตเรามีแต่เรื่องดีๆอาจจะทำบุญในเกี่ยวความรักเหมือนกันนะครับเช่นแบบถวายทานเป็นคู่หรือทำบุญงานแต่งงานเพื่อแบบให้คนอื่นได้สมหวังความรักแล้วอันนี้ส่งนี้จะส่งถึงเรานะครับ ต่อมานะครับถ้าเกิดว่ากรรมที่ต้องมีคู่รักมากนะครับ วิธีลดกรรมนะครับก็คืออาจจะต้องสำรวมกายวาจาใจพยายามลดความกำหนัดทางกายให้มากที่สุดเท่าทำได้แล้วก็อาจจะเริ่มศึกษาธรรมะให้มากขึ้นนะครับฝึกสมถะหรือว่าวิปัสสนากรรมฐานนะครับและถือศีลห้าหรือศีลแปดนะครับ ต่อมานะครับก็คือเรื่องของคนที่คู่ที่มีคู่รักแต่กลับไม่มีลูกนะครับวิธีการก็คืออาจจะแบบใช้ในการถือศีลกินเจเจ็ดวันในทุกๆเดือนนะครับเป็นการแบบ เน้นการแบบไม่กินเนื้อสัตว์นะครับเพื่อเป็นการทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของซื้อสัตว์ในตลาดที่ผมเคยเล่าในของกรรมอื่นๆนะครับแล้วก็มาปล่อยเพื่อเป็นการเหมือนแบบช่วยชีวิตสัตว์ที่กำลังจะโดนไปฆ่านะครับผมเรื่องสำคัญคืออาจจะแบบเน้นการกินผักก็ได้นะครับก็ถือเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่รู้ว่าถูกอกถูกใจใครบ้างหรือเปล่า หรือว่าโดนใจใครบ้างครับ เพราะว่าเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่เนี่ยต่างคนต่างก็ต้องเจอในทุกรูปแบบนะครับ ไม่มากก็น้อยอยู่ที่ใครรับได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูแล้วลองไปแก้กันดูนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ